ข่าวด่วนครับทุกคน พระเอกวัฒน์ ศิวดลเจอล้วงของลับบนเวทีครับ
Oh no! Oh no!
บางทีหนังสือมารยาทก็ควรซื้ออ่านเนาะ บางทีหนังสือมารยาทก็ควรซื้ออ่านเนาะ
เหมาะสมไหมครับกับเหตุการณ์นี้ล่าสุดเนี่ยพระเอกวัฒน์ ศิวดลนะครับก็ได้ไป on tour ที่กทมเนาะในช่วงนี้แล้วก็มีแฟนคลับด้านหน้าเวทีเนี่ยเอารางวัลน้ำใจมาให้ด้านหน้าเวทีช่วงเต้ยลานั่นเองครับในขณะที่พระเอกวัฒน์ ศิวดลนะครับได้ไปรับมาลัยจากแฟนคลับเนี่ยก็มีมือปริศนาครับล้วงเป้ากางเกงนั่นเองครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจนทำให้แบบสะดุ้งขึ้นมาเลยทีเดียวครับและทำให้พระเอกวัฒน์เนี่ยหน้าเสียกันไปเลยครับทุกคนจนทำให้พระเอกนะครับได้ประกาศนะประกาศไมค์ออกมาเลยว่าหนังสือมารยาทเนี่ยควรซื้อมาอ่านบ้างนะนี่ก็ฟาดกันไปเลยครับเพราะว่ามันไม่เหมาะสมจริงๆนะครับหลายคนอาจจะได้เห็นนะครับว่าในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะโดนประจำกันเลยแม้กระทั่งของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับโดนดึงมือนะครับทุกคนจนน้องเนี่ยล้มเลยทีเดียวครับนะต้องบอกได้ว่าชุดหมอลำเนี่ยมันไม่ได้เหมือนชุดทั่วไปนะครับเพราะว่าชุดหมอลำเนี่ยมันต้องใส่ส้นสูงเนาะอย่างพระเอกหมอลำเขาก็ต้องใส่ส้นสูงเหมือนกันลุกยากนั่งยากครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาดึงนิดๆหน่อยๆเนี่ยทำให้อาจจะล้มได้นะครับแล้วก็ทำให้แบบหลีกเลี่ยงยากที่จะแบบโดนอะไรด้านหน้าเวทีนะครับเนาะซึ่งเหตุการณ์ล่าสุดก็เป็นของพระเอกวัฒน์ ศิวดลครับถึงคิวพระเอกวัฒน์ ศิวดลแล้วนะครับที่ต้องมาโดนอะไรแบบนี้ครับก็ส่งกำลังใจไปให้แล้วกันเนาะซึ่งพระเอกวัดเนี่ยก็ได้ ได้พูดบนเวทีไปแล้วแหละครับว่าหนังสือมารยาทควรเอามาอ่านบ้างนั่นเองครับและก็จะมีหลายๆเหตุการณ์ครับทุกคนเนาะที่เหล่าบรรดาสมาชิกในวงเนี่ยโดนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงครับที่โดนล้วงหน้าอกนะครับเอาเงินมาใส่ด้านหน้าอกนั่นเองครับทุกคนเจอหลายรูปแบบจริงๆครับแล้วก็มีทางด้านของน้องปันปันเนาะที่โดนอ่าโดนดึงมือไปหอมนั่นเองครับทุกคนก็นี่แหละครับชีวิตหมอลำเนาะด้านหน้าเวทีเนี่ยไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างและคนที่ไปดูเนี่ยก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นเมาเหล้าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า เอฟ ซี ดี ดี เนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันแต่ก็จะมีบางส่วนที่นะครับที่แบบเสียมารยาทกับศิลปินจริงๆนะครับก็ต้องส่งกำลังใจไปให้พระเอกวัฒน์ ศิวดลด้วยนะครับอุ้มคิดว่าก็ต้องเฟลพอสมควรเนาะที่โดนแบบนี้นะครับไม่เป็นเขาเราก็ไม่รู้หรอกนะครับทุกคนบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องแค่นี้เองแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าการอยู่บนเวทีของศิลปินเนี่ยเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปทำอะไรก็ได้นะครับทุกคนอย่างเหตุการณ์น้องอุ๋งอิงเนี่ยนะครับที่บางทีเนี่ยดึงน้องแรงเนี่ยบ่อยมากแล้วก็มีแบบเล็บจิกน้องอะไรอย่างนี้นะครับคือบางทีเราชื่นชมได้แต่บางทีเราชื่นชมแบบมีมารยาทนิดนึงครับทุกคนนะอย่างเราเองเนี่ยเราจะไม่ไปเข้าใกล้เลยนะครับเราจะแบบแค่ขอจับมือเรายังไม่ไปขอเลยนะครับสำหรับด้านหน้าเวทีเราก็จะยืนดูชื่นชมแต่ว่าคนเรามันก็อย่างว่านะต่างพ่อพันแม่นะครับก็ต้องให้ศิลปินเนี่ย save ตัวเองอย่างถึงที่สุดนั่นแหละครับเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้สมาชิกทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ นะก็นะครับช่วงนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังทำงานอยู่ในขณะที่วงอื่นเนี่ยปิดฤดูกาลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องยกให้จริงๆกับหมอลำอันดับหนึ่งวงนี้จริงๆแล้วก็มีกระแสออกมาทุกวันจริงๆนะครับนะก็เรียกได้ว่ากระแสไม่แผ่วจริงๆสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและเป็นหมอลำวงสุดท้ายด้วยใช่ไหมครับทุกคนที่ปิดวงช้าที่สุดนะสำหรับวงนี้นะครับแล้วก็มีงานต่างจังหวัดเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นผับบาร์นะครับที่จ่อคิวรออยู่นั่นเองครับทุกคนก็ต้องมารอลุ้นกันว่าแต่ละหน้างานเนี่ยหมอลำจะเจออะไรบ้างส่งกำลังใจไปให้ทุกคนเลยก็แล้วกันนะครับยิ่งเป็นงานผับบาร์เนาะทุกคนเข้าไปหาเนี่ยก็ต้องเมาต้องอะไรถ้าเป็นพ่อแม่ เอฟ ซี ธรรมดาอย่างเราไปเนี่ยก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่า เอฟ ซี ที่เมาเนี่ยอาจจะไม่มีสติแล้วก็ ก็ไปทำอย่างนั้นนะครับไม่ใช่แค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงเดียวนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเจอกันหลายวงมากๆนะในขณะเดียวกันก็ทุกวงเจอแบบเดียวกันครับบางทีเนี่ยเอามือมาตบหัวเลยก็มีครับอย่างสาวบิวจิตรชริยาประถมบันเทิงศิลป์เนาะอันนั้นก็คือโดนหนักมากจริงๆนะครับนะก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกคนทุกฝ่ายด้วยนะครับแล้วก็อย่างเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยอุ้มก็มองว่ามันไม่เหมาะสมจริงๆครับก็คือล้วงจนเขาสะดุ้งอะนะครับนะ นะครับคือจับมือจับได้แต่ว่ามันต้องแยกบริบทด้วยหมอลำเขาก็คือคนที่ สืบสานวัฒนธรรมนะครับอย่าทำให้วัฒนธรรมมันเสื่อมเสียเลยนะครับสำหรับคนดูด้านหน้าเวทีอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดด้วยก็แล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอุ้มจะเอาภาพนะครับบางช่วงบางตอนเนาะที่พระเอกวัดศิวดลเนี่ยโดนแฟนคลับ ล้วงของลับแล้วกันนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับแล้วก็ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับอุ้มขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้พระเอกวัดศิวดลด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ